สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel แม่แห่สุดยอดมากๆเลยครับนี่คือการรวมตัวนะที่ อดิวบอกได้เลยว่า อีกคนนึงก็ชอบมากๆนะอีกคนนึงก็แบบโอ้โหฟินนะครับคือเราเนี่ยเข้าใจว่าการทำงานของหมอลำ มันจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็มันจะมีอะไรเข้ามาใหม่ๆอยู่เรื่อยๆซึ่ง มันเหมือนกับมันถูกที่ถูกเวลาถูกคนแล้วก็บอสตั้มเนี่ยนะครับเมื่อก่อนอยู่เสียงวิหกใช่ไหมฮะจะมีปัญหาจะจากกันไปดีหรือไม่ดีอย่างไรเนี่ยอันเนี้ยเราไม่ขอพูดแต่มันผ่านมาแล้วเราก็ พอใจที่เราได้เห็นบอสตั้มในสไตล์แบบนี้นะครับซึ่งวงใหม่หรือสิ่งที่บอสตั้มเขาทำนะครับ มันก็ตอบโจทย์มากๆสำหรับการที่จะ มีน้องซันกับแพรวพราวเข้ามาเสริมในบทบาทของ การเป็นศิลปินรับเชิญหรือร่วมด้วยช่วยกันในการที่พัฒนาองค์กรให้เติบโตขึ้นซึ่งมันก็ ดีมากๆนะครับสำหรับมิตรภาพแบบนี้นะเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันมิตรภาพที่ดีไม่ใช่สิ่งที่หาได้ง่ายนะท่านผู้ชม หายากนะรู้หรือเปล่าแต่เมื่อได้พบกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นเสมือนสมบัติล้ำค่าในชีวิตเลยนะ มิตรแท้ก็คือคนที่อยู่ข้างเราไม่ว่าจะยามสุขหรือทุกข์อะไรก็ตามแต่รับฟังโดยไม่ตัดสินและพร้อมยื่นมือช่วยเมื่อเราต้องการกำลังใจ เพื่อนที่ดีจะกล้าพูดความจริงแม้บางครั้งอาจจะไม่ถูกใจแต่ก็เพื่อให้เราเติบโตขึ้น ให้เราคิดให้ดีขึ้นเขาจะไม่อิจฉาความสำเร็จของเราแต่กลับยินดีและชื่นชมอย่างจริงใจเนี่ยอันนี้คือตัวอย่างของบอสตัมซึ่งแอดดิวชอบมากๆเลยนะชอบในนิสัยของเขาแล้วก็เขาเป็นคนที่ตรงๆแล้วก็เป็นกันเองและ เขาก็ไม่ได้แบบไปสนิทคนนั้นคนนี้พร่ำเพรื่อเขามีกลุ่มของเขาแล้ว ซันเนี่ยก็เป็น น้องชายที่น่ารักคนหนึ่งสำหรับบอสซันนะครับเดือนหน้าเนี่ยบอกเลยว่าเพาะกันแน่นอนนะครับเดือนหน้าที่กทม ยังไงต่อดีคือเราภูมิใจอะเนาะที่เห็น เพื่อนนะครับหรือรุ่นพี่จริงๆเพื่อนกับรุ่นพี่ก็ไม่ต่างกันเพราะว่าบางคนสนิทกับรุ่นพี่จนกลายเป็นเพื่อนแล้วนะขึ้นมึงขึ้นกูเล่นนู่นเล่นนี่กันเล่นหัวเล่นหางกันคล้ายๆยกตัวอย่างอย่าง บอสโนตกับมิกฟินแลนด์อะคล้ายๆกันตัวอย่างคล้ายๆกันคืออายุมากกว่าแต่ก็มีความเป็นเพื่อนมีความเป็นทุกอย่างเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับมันคือความภูมิใจแล้วก็ เป็นสิ่งที่โชคดีมากๆเลยนะฮะ เพื่อนที่ดีจะกล้าพูดความจริงแม้บางครั้งอาจจะไม่ถูกใจแต่ก็ เพื่อให้เราเติบโตขึ้นเขาจะไม่อิจฉาความสำเร็จของเราแต่กลับยินดีและชื่นชมอย่างจริงใจขณะเดียวกันเขาจะไม่ทอดทิ้งเรายามล้มเหลวแต่คอยจะประคับประคองให้เราลุกขึ้นมาใหม่มิตรภาพที่ดีจึงไม่วัดกันที่จำนวนเพื่อนมากหรือน้อยจริงไหมครับ ไม่ว่าจะมากหรือน้อยเนี่ยไม่สำคัญเลยนะฮะแต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของหัวใจที่เรามอบให้กัน หากเรารู้จักรักษาและใส่ใจมิตรภาพก็จะงอกงามและยั่งยืนตลอดไปก็เหมือนแพรวๆอ่ะมีแต่คนบอกว่าทำไมไม่ค่อยมีเพื่อนคบเลยไม่มีใครคบไม่เหมือนทางฝั่งนู้นฝั่งนู้นเนี่ยคนคบเต็มไปหมดเลยก็เพราะว่าแพรวๆเนี่ยอาจจะเป็น introvert หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ <laughs> introvert ก็คือการชอบอยู่คนเดียวไม่ชอบสุงสิงกับใครแต่ด้วยเนื้องานของเขาเนี่ยเป็นงาน entertain เขาก็ต้องทำถูกไหมครับ เฉพาะเรื่องงานเรื่องเดียวที่เขาจะ alert แล้วก็มีความสุขเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ย มีเงินไปเลี้ยงลูกเลี้ยงปากเลี้ยงท้องคนในวงแล้วก็ถ้าขาดแพรวพราวแสงทองไป ชีวิตในวงเนี่ยจะอยู่กันอย่างไรเพราะว่าทุกอย่างก็มีเหมือนกับตัวนำแล้วก็มี คนที่ คอยเป็นตัวอย่างไอดอลในเรื่องของความดีคิดดีแล้วก็ เรื่องการหาเงินนะครับให้เข้าบริษัทเยอะๆนะอันนี้เราเข้าใจนะครับแต่ประเด็นเนี้ยที่แอดเอามาพูดเนี่ยคือเราเห็นรูปไงเห็นรูปซันกับ บอสตั้มนะครับบอสตั้มกับบอสซัน ยืนถ่ายรูปคู่กัน นะครับแล้วก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยจะมีความสนิทสนมมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนอันนี้เอา sense เป็นประกันเลยนะครับแอดดิวมี sense บางอย่างนะเห็นรูปกับ ซันแล้วก็กับ บอสตั้มอ่ะคือมันดีอ่ะนะมัน เคมีเข้ากัน นะครับในเรื่องของการทำงานนะครับส่วนแพรวพราวแสงทองเนี่ยอันนี้เดี๋ยว จะจัดชุดใหญ่ยังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องมา organize กันนะครับมา ประชุมกันให้มันแบบ จบกันไปจะได้โอเคทำอย่างอื่นได้อย่างสบายใจนะเนี่ยแหละเขาเรียกว่าการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมนะครับเมื่อเตรียมความพร้อมเนี่ยทุกคนเขาก็จะเห็นจากสื่อบ้างจาก อะไรต่างๆบ้างนะครับที่มันมีการแบบออกมาประชาสัมพันธ์หรือเปิดเผยหรือสำนักข่าวอื่นๆเอารูปภาพมาให้ดูนะครับก็มีความรู้สึกว่าทั้งสองคนเนี่ยหล่อแพ็คคู่จริงๆแล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีทั้งสองคนด้วย นะแม่นๆจ้าบอสทั้งสองเป็นคนจิตใจดีบอสตัดสินไผด้วยคำว่าผู้อื่น เนี่ยแหละ เป็นผู้ดีของแท้ 100% หล่อแพ็คคู่นะครับรักค่ะบอสตั้มเกรียงไกรที่ไม่กลัวดราม่าเลยชื่นชมมากๆคือไม่กลัวดราม่าเลยชื่นชมมากๆประมาณนี้เพราะเขาเข้าใจไงว่าการที่จะคบใครเนี่ยก็ถือว่าเขาเลือกแล้วในเมื่อเขาเลือกแล้วแล้วคนที่เขาเลือกเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็มีน้ำใจให้แก่กันนะครับ เขาก็จะแบบมีความสุขกับการใช้ชีวิตเพราะเขามีเพื่อนเพื่อนไม่เยอะแต่เพื่อนคุณภาพเนี่ยมันหายากซึ่งถ้าเขามีตรงเนี้ยมันก็จะทำให้กลุ่มที่เข้าใจแล้วก็รักบอสตั้มเนี่ยมีมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าบอสเป็นคนที่เปิดกว้างเป็นคนที่ค้นหาอะไรใหม่ๆมีโปรเจกต์ต่างๆนะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือแพรวกับซันเนี่ยเขาก็ชื่นชมแล้วก็รักในตัวบอสตั้มมากๆเลยนะอันนี้ก็อยากสนับสนุนเหมือนกันนะครับอย่างบิ๊กเนี่ยเขาเป็นวงใหญ่เขาเป็น อะไรที่ connection ดีอ่ะเขาอยู่มานานในเรื่องของโซเชียลบิ๊กฟินแลนด์จะได้เปรียบเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับเพราะว่า เขาเป็นยูทูบเบอร์มาก่อนนะแล้วเขามีแฟนคลับตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยลุ้นนะถามว่าเสียงดีไหมบิ๊กยังเสียงไม่ดีเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็วิเคราะห์ตรงๆเลยแล้วกันนะแพรวๆเนี่ยเขาก็มีเอกลักษณ์ในการร้องของเขานะน้องซันเขาก็ถือว่าเขาเสียงดีกว่าบิ๊กนะครับเพราะว่าน้องซันเป็นคนที่ร้องหมอลำได้เพราะมาก ขนาดไม่เก่งอีสานนะครับพูดยังไม่ค่อยโอเคยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่การร้องเพลงหมอลำเนี่ย วันนั้นฟังรู้สึกแบบเฮ้ยเขาร้องดีมากเลยอ่ะคือเสียงของน้องน่าจะเอามา celebrate ในการเปิดคาราโอเกะแล้วก็สังสรรค์ปาร์ตี้มากๆนะครับน้องเก่งมากๆนะแล้วเรายิ่งไปเห็น น้องซันกับบอสตั้มเนี่ยอยู่คู่กันเนี่ย เฮ้ยเรารู้สึกว่าเขาไปได้ไกลละนะเขาเริ่มจะไปได้ไกลกับเรื่องของ connection ละ แล้วก็บอสตั้มเนี่ยถามว่ากลัวไหมทัวร์ลงเนี่ยจริงๆ ตั้มนะครับเข้ามาอยู่ในจุดเนี้ย ถามว่าโดนไหมโดนด่าแน่นอนแล้วก็โดนด่าไปแล้วด้วยนะครับว่า ไปวุ่นวายกับพวกมันทำไม ไปยุ่งกับแพรวๆกับผัวของเขาทำไม ผัวเด็กจะสามารถทำโชว์ได้ดี กว่านี้หรือเปล่าอันนี้ไม่ขอ confirm ก็มีนะอันนี้เอาจากตัวอย่างคนที่คอมเมนต์มา แล้วก็ ตั้มทำไมไฟต่ำจัง ตั้มทำไมต้องเอาคนพวกนี้ นะครับมาเป็นพรรคพวก เอาอะไรคิดก่อนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละคือทัวร์ ที่เข้ามาเต็มไปหมดโดยที่บอสตั้มเขาไม่แคร์และเขาไม่กลัวเพราะเขาเชื่อมั่นว่าการทำความดีแล้วก็การที่สู้กับชีวิตของวงหมอลำเนี่ยมันคืออาชีพที่สุจริตนะครับเป็นอาชีพที่มีครูแล้วก็เราต้องการที่จะศึกษาและพัฒนาให้องค์กรไปให้สูงที่สุดนะครับเขาก็เลยไม่สนใจพวกคำพูดที่สกปรกคำพูดหมาๆคำพูดที่คือคุณไม่รู้ว่าฉันอยู่ยังไงฉันทำอะไรบ้าง แล้วอยู่ดีๆคุณก็มาตัดสินให้ฉันหยุดทำให้ฉันเลิกทำนู่นเลิกทำนี่เลิกคบคนนู้นเลิกคบคนนี้อะไรอย่างเงี้ย คุณไปสั่งเขาไม่ได้ครับเพราะเขามาถึงจุดนี้แล้วให้เขาเรียนรู้ในความผิดพลาดของเขาดีกว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่สวยงามมากๆสำหรับคนที่ทำผิดแล้วก็คนที่ต้องการเริ่มใหม่มันคือบทเรียนครับคือเหมือนแพรวๆอ่ะนะบทเรียนราคาแพงอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันจบๆไปนี่ก็ยังถือว่ายังขุด ด่ากันไม่เลิกแพรวๆเนี่ยสุดยอดเลยนะโคตรอึดอ่ะทำได้ไงอ่ะ นี่คือผู้หญิงที่เก่งที่แกร่งนะครับ แล้วก็ไหนจะเลี้ยงลูกสองคนอีกอ่ะแล้วไหนจะแบบว่าคือน้องซันเขาเป็นคนดีนะเขารับได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น รับได้ว่านี่คือแม่ม่ายเขาสามารถที่จะดูแลได้โดย การเป็นป่าปีที่ลูกๆเรียกกันนะครับไม่มีใครมาแทนที่พ่อได้หรอกแต่การกระทำของน้องซันเนี่ยในเรื่องของการเป็น สามีแพรวๆนะว่าที่เจ้าบ่าวแล้วกันนะครับ เขาก็มีความที่จะเป็นสุภาพบุรุษแล้วก็มีความที่จะดูแลลูกทั้งสองของ อดีตแฟนเก่า ได้อย่างดีเลยนะครับนะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากเพราะแอดดิวเชื่อว่าทุกคนถ้าฉลาดพอนะจะแยกแยะออกนะครับไม่ใช่ว่าให้น้องซันไปอยู่ตรงไหนไปอยู่ตรงอื่นไปอยู่ที่อื่นไม่ต้องมาออก สื่อนะครับไม่ต้องมา ให้คนอื่นเห็นว่าน้องซันมาวุ่นวายกับลูกมันดูตลกไปเพราะเราเป็นคนไทยเราเข้าใจเราต้องเปิดกว้างนะครับเสรีทุกอย่างฝรั่งเข้าไปถึงไหนแล้วนะครับนะก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่า อันนี้คือลูกบิ๊กน้องซันดูแลได้ซื้อของมาให้ได้ก็คือเอ็นดูอ่ะเอ็นดูหลานเอ็นดู ลูกของแพรวๆอ่ะก็คือพ่อเลี้ยงอ่ะก็คือป๋าปี๊อ่ะเอาง่ายๆนะเนี่ยคือความดีของเขา ซึ่งมันก็ไม่แปลกที่เขาจะอยู่กับบอสตั้มได้เพราะบอสตั้มก็เป็นคนดีเหมือนกันนะสรุปก็คือหายข้อสงสัยแล้วเนาะว่าทำไมบอสตั้มกับ ทางบิ๊กไม่ใช่ทางบิ๊กประธานโทษครับผู้ผิด บอสตั้มกับทางซันเนี่ยทำไมเขาถึงแบบรักกันได้อยู่ด้วยกันได้นะเป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีต่อกันได้เพราะเขามีความรักแล้วก็มีความจริงใจที่จะนำพาให้องค์กรไปประสบความสำเร็จด้วยกันนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนชอบใครชอบมันเนาะอย่าไปบังคับนะใครจะชอบคนนู้นชอบคนนี้อันนี้ไม่สำคัญหรอกมันแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเนาะยังไงก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับแล้วก็เรื่องราวอัปเดตต่างๆเนี่ยถ้าใครมีอะไรที่จะให้อดิวพูดหรือวิเคราะห์นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาช่องทางนี้นะฮะ YouTube แล้วก็พิมพ์มาด้านล่างให้เราเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์ข่าวเกี่ยวกับศิลปินที่คุณรักได้เช่นกันนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ